คือผมคิดว่าข่าวนี้ก็เหมือนกับทุกที่ที่จะเกิดขึ้นโดยไม่เป็นข่าวนะครับ สิ่งสำคัญมากๆเนี่ยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเองเนี่ยไม่สนับสนุนการขายเกินราคานะครับและคำพิพากษาของศาลก็ออกมาชัดเจนว่าการขายเกินราคา แม้ว่าจะบอกว่ารวมค่าบริการ ก็ถือว่าเป็นการขายเกินราคานะครับ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นดราม่าที่อยู่ในโลกโซเชียลหรือว่าเป็น เคสหรือกรณีที่ไม่เป็นปรากฏเป็นข่าวเนี่ยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเองเนี่ยไม่นิ่งนอนใจนะครับ จุดแรกเนี่ยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเอง เราก็เดินทางไปตรวจสอบการขายเกินราคา โดยเจ้าที่ของสำนักงาน ซึ่งเราไม่สามารถครอบคลุมทั่วประเทศได้ในวงกว้างนะครับ และทุกงวดเนี่ยมันก็มีข้อจำกัด ดังนั้นเราจึงร้องขอให้ภาคประชาชนเนี่ยนะครับ ปฏิเสธการขายซื้อเกินราคา แต่ถ้าต้องซื้อเกินราคาเราอยากให้บันทึกเป็นหลักฐาน การบันทึกเป็นหลักฐานคือซื้อจากใครนะครับ ถ้ามีหลักฐานชัดเจนว่าซื้อเกินราคาเนี่ยเราก็จะลงโทษตามกฎหมายได้ทันทีนะครับ การจับปรับเนี่ยผู้ที่นำเสนอนะครับข้อมูลให้เราไปจับปรับได้เนี่ยเขาจะได้ส่วนแบ่งด้วยนะครับ ซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยกรณีนี้เนี่ยนะครับที่เกิดขึ้นนะครับของ คิวเท เนี่ยต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่ผิดอยู่แล้ว ที่ผู้ขายเนี่ยนะครับดำเนินการขายผิดนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้ามีหลักฐานนะครับเราตอนนี้สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเองไม่ได้นิ่งนอนใจ เราก็ประสานนะครับกับคุณคิวเทนะครับแล้วก็ประสานหน่วยงานต่างๆ เพื่อจะหาว่าเขาซื้อตรงจุดไหน นะครับและซื้อในราคาเท่าไหร่ นะครับและซื้อในหมายเลขใด ซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยต้องเข้าใจสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เรื่องในการที่ทางเจ้าที่ตำรวจจะจับปรับ หรือว่าการขึ้นไปร้องที่ศาล นะครับ มันจะต้องมีหลักฐานชัดเจนเหมือนกับการขึ้นคดีความทั่วไป เพราะว่าคนขายถ้าขายเกินราคาเนี่ยเราจะตัดสิทธิ์เขาในการรับโควต้าสลากเพื่อไปขายตลอดชีวิต ดังนั้นเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลในฐานะหน่วยงานของรัฐเนี่ยจึงต้องมีหลักฐานชัดเจน เพื่อจะเข้าสู่กระบวนการของศาลนะครับ ดังนั้นกรณีนี้ก็ต้องบอกนะครับบอกคุณคิวเทและบอกประชาชนทั่วไปว่า มีเบาะแสมีหลักฐานแจ้งเราได้ทันที เราสามารถที่จะจับกลุ่มลงโทษจับปรับ และตัดโควต้าคนขายเกินราคาทุกรายตลอดชีวิต ซึ่งเรื่องนี้พิสูจน์ได้จากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล แล้วก็แน่นอนนะครับว่าอยากจะบอก ประชาชนทั่วไปนะครับว่าถ้าท่านช่วยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ปฏิเสธการซื้อสลากเกินราคา มันจะช่วยให้สลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยนะครับขายตามราคา เพราะตอนนี้สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเองเนี่ยเราขาย 80 บาททุกใบ ท่านเลือกเลขยังไงก็ได้ ซื้อกี่ใบก็ได้ในแอปพลิเคชันเป๋าตังค์ ดังนั้นถ้าสมมติว่าท่านทำความรู้จักแอปพลิเคชันเป๋าตังค์ท่านสามารถซื้อสลากกี่ใบก็ได้ในราคา 80 บาทนะครับ ก็ต้องบอกนะครับว่ากรณีนี้เราไม่นิ่งนอนใจฮะเราเร่งดำเนินการแล้วก็ฝากบอกภาคพี่น้องประชาชนนะครับ ถ้ามีเบาะแสใดๆ ประสานติดต่อมาที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ
ถ้าเป็นหวยชุดก็คือราคาใบละ 80 บาทเท่ากันหมดเลย
ใบละ 80 บาทครับ พิสูจน์ทราบได้จากแอปพลิเคชันเป๋าตังค์นะครับ ถ้าดาวน์โหลดไปเนี่ยนะครับ แล้วก็ลองไปใช้ดูเนี่ยซื้อทั้งหมดเนี่ยตอนนี้เราขายทั้งหมดคือ 27 ล้านใบ ซื้อ 27 ใบก็คูณ 80 แล้วครับ นั่นคือสิ่งที่บางทีประชาชนอาจจะไม่ทราบนะครับหรืออาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมใช้แอปเป๋าตังค์แล้วมันยากนี่ไม่อยากดาวน์โหลดโอ้แต่ง่ายนิดเดียวฮะ อยากจะซื้อเลขอะไรเลือกเลขเองได้อีกนะครับแล้วก็อยากจะซื้อนะครับครั้งละกี่ใบไม่อั้นเลยนะครับเช่นเมื่อตอนเช้าวันที่1ซื้อวันที่10มีเลขในใจใหม่ก็ซื้อใหม่ได้ครับนั่นก็เป็นประโยชน์กับประชาชนนะครับดังนั้นต้องบอกนะว่าสลาก80 บาทมีอยู่จริงนะครับขอให้ท่านซื้อในแอปพลิเคชันเป๋าตังค์นะครับท่านก็จะได้สลากทุกใบในราคา80 บาทถ้าเราสนับสนุนให้ทุกคนซื้อ80 บาทเนี่ยสลากเกินราคาจะหายไปหมดครับนะครับแต่ว่าถ้าถามว่าสลากเขาบอกว่ารับมาแพงขอให้อย่าเชื่อนะครับเพราะว่า ทุกคนที่รับสลากจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลสัญญาว่าจะไม่ขายต่อให้คนอื่น สัญญาว่าจะขายในราคา80 บาทเพราะฉะนั้นเขาบอกรับมาแพงเป็นไปไม่ได้ครับ
เท่ากับว่าที่คิวเทแม่ค้ามาขายคิวเท10ใบ3,900ก็คือเกินราคาไปเยอะมากเลยนะคะ
เขาเกินราคามากครับใบละ390ถือว่าเป็นการค้ากำไรเกินควรมหาศาลครับ ดังนั้นเรื่องแบบนี้ก็ไม่ควรเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าถ้าเราพูดถึงการคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ยเป็นการเอาเปรียบผู้บริโภคแต่ว่าอยากให้พี่น้องประชาชนเข้าใจด้วยนะครับว่า ท่านเจอเจ้าที่ตำรวจตรงนั้นเนี่ยท่านแจ้งแล้วให้เขาจับครับ เพราะว่าสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยเราไม่ได้มีเจ้าที่ไปประจำทุกแผงนะครับเราไม่สามารถที่จะจัดคนเพราะว่าเรามีพนักงานทั้งหมดเนี่ย900 คนและคนที่อยู่ในชุดที่ตรวจสอบเนี่ยมีไม่เท่าไหร่ดังนั้นเนี่ยเราจึงไม่สามารถจับกลุ่มหรือว่าไปอยู่หน้างานให้ท่านได้นะครับสบายใจและแก้ไขได้ทันทีไม่ได้ครับแต่ว่าถ้าท่านเจอสถานการณ์เนี่ยเขาอยู่ตรงนั้นท่านเรียกเจ้าที่ตำรวจแล้วก็ แจ้งความจับกลุ่มได้เลยครับ
สุดท้ายก็คือต้องฝากผู้ซื้อว่าจะไม่อุดหนุนคนที่ขายเกินราคา
วิธีดีที่สุดในการที่จะช่วยกันให้สลากกินแบ่งรัฐบาลมีราคา80 บาททุกใบ100 ล้านใบก็คือเราปฏิเสธการซื้อสลากเกินราคา80 บาททุกใบครับ